สวัสดีค่ะมื้อนี้มาอยู่กับช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้ะมื้อนี้มาอยู่กับน้องวุ้นจ้ะ
น้องวายจ้ะ
ครับมื้อนี้น้องวุ้นน้องวายพามากินหยังน้อ
กินหมูกรอบกับตำบักแตงจ้ะ
โอ้
หมูกรอบก็ใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องนี่จ้ะ
หมูกรอบ มื้อนี้เลิกโรงเรียนมาครับจัดเลยครับหมูกรอบหมูกรอบกรอบทอดทาเพิ่นเลิกโรงเรียนนะครับมื้อนี้เบิ่งให้เบิ่งติ๊บข้าวน้องวุ้นถือมาครับมื้อนี้ โอ้ยแบบว่าข้าวฮ้อนๆนะครับใส่กับตำบักแตงเพิ่นว่า คุณน่ะไอตวดๆเลยครับเบิ่ง ส่ำกะใหญ่กว่าหน้าน้องวุ้นนี่ครับ <laughs> ไอตวดๆเอาตำบักแตงครับเผ็ดๆจวดจ้าดเอาไว้ตักพอดำนี่แหละเนาะ จัดเลยครับนี่ แกมผักกรอบๆแน่ผักอันกินกับข้าวปุ้นครับบ่จักชื่อมีแจ่วซีฟู้ดนำครับนี่
อือหือพอดำมึง
เป็นได
เอาเขาก็เลยอู้ฮ้อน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 
อืม
เป่านะครับ อุ้ยเอา
พอดำหยิบให้น้องวุ้นแหน่
โอ้ยคักๆๆๆมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันบรรยากาศฝนสิตกห่ำหัวแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ใส่แล้วครับแซ่บๆมีอยู่ครับ โอ้ย มาพี่น้องมา FC ครับฝั่งไทยฝั่งลาวสุบองสุบอน จับน้ำนัวไปแล้ว แซ่บเด้
อืม
ก็กรอบแท้
กรอบแล้วเนาะ
นี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้องวายถึงบ่
ถึงอยู่จ้ะ
ว่าแต่ มันชื่อหมูกรอบ
เดี๋ยวพยายามคือบอกว่ามันกรอบ
ก็มันชื่อหมูกรอบไง
หมูกรอบครับหมูกรอบ ตำหมกแตงนัวๆ พริกตอนใหญ่ๆ บ่ได้จัดแนวนี้หลายมือแล้วครับแนวแซ่บๆนี่ ใส่กับตำบักแตงปาดโต แบบอำลำเลยมันบ่
อืมยุง เขาเนี่ยพอดำ
ถึกใจน้องวุ้นนะครับ
เขาฮ้อนเนาะ
เด้อน้องวาย อ๋อ
นี่เด้อ
คูณ <laughs> คักคักคัก กินข้าวซุ่มกันนี่นัวๆ บ่ว่าหลายดอกครับมื้อนี้ มันแซ่บย้านน้องวุ้นกินเบิดปลา
ข้าแต่บอกอาหารแล้วเนาะ
จักหน่อยน้องวุ้นกับน้องวายกินเบิดปลา <laughs>
พ่อดำข้าแต่บอกสิกินเบิดปลาเลย
แนวแซ่บซ้ำครับ ตักเอาคำใหญ่ๆครับเพื่อ FC เฮา ผักกรอบๆม้วนใหญ่ๆอะ
บ่เบิดจักเทื่อเดะนี่
จัดพิเศษหมูกรอบ2 กิโลครับมื้อนี้ ฝากตอนพี่ฝากตอนน้องเฮา ติบข้าวใหญ่ สดครับสดวูบนั่นล่ะ แกมผักแกมมือเข้าไป
อื้อหือ แซ่บมันอีหลี
มันหรือหมูเดี๋ยวนี้ คือว่าหมูกรอบ
หมู <laughs> อ่ะเป็นหมู บ่แม่นมันนะ หอกหมู
บอกว่า
หมูทำห่อน้ำปลา
รอบแรกเพิ่นเล่นพ่อดำก่อนนะครับ <laughs>
ถือพ่อดำเหรียญคืนจากไหายเด้บัดนี้
งานการกินนั่นนี่แหละครับมันแซ่บ
เอาหมูกรอบมาโยะเด้อ
ตำแตงก็เข้ากันดีเนาะ
กินนำข้าวมันสิแซ่บ
แกมผักนำเพิ่นว่าตำแตง เนี่ย
อืม ก็ยังไงเจ้าก็คือได้
เคยจกกันให้ติ๊บบ่
อืม
<laughs> ตำแตง บักพริก20 หน่วย
ก็บ่ค่อยเผ็ดปานใดนะพ่อดำ ใช่แล้ว ไข่เนี่ยบ่แม่น100หน่วย
บ่ บักพริก100 หน่วยนั่นคิดเอาหวะ <laughs> มึง จัดหนังกรอบๆอีกก่อน บ่ว่าแต่น้องวุ้นครับมัก พ่อดำก็มักคือกัน
พอลำผาดบ่ได้แท้ นี่ดิพะดำ หนังกรอบๆมัน ซิมเบิ่งก่อนล่ะว่าแต่
แม่นแท้
บ่ต้องกินดอกเอ้ยบ่ต้องซิมดอกกินเลย
จำปลาแดกเพื่อ FC ก่อนนะ <laughs> กวาดตอมลงมา นี่ครับ
บ่ว่าแล้วเนาะความแซ่บมันเนาะ
จานใหญ่ๆครับ แบบแซ่บเลย กรอบนอกนุ่มใน ข้าวเบิดบ่น้องวาย
เขาบ่แล้ว เบิ่งของบุญ
<laughs>
เพื่อสิเบิดจนของบุญเหลือส่ำนี้
หมดกัด <laughs> แนวมัน มาใส่เผ็ดๆนัวๆนี่โอ้ยคักเนาะ
ค่ากับพลัง
บอกได้คำเดียวเลย โอ้คือแซ่บไปเนาะ
ลุงบุญยังย้านผีอยู่เด้อพ่อดำอย่ามาเฮ็ดได้
ไม่เยอะอะไรอีก
กะเมื่อคืนเกือบนอนบ่หลับ จัดหนังกรอบแล้วนะ
ผักกับผักกรอบๆเอ้า แซ่บๆใส่ผักนำแหน่ เผื่อ FC
ง่ายแท้
แม่น ผักนี่มันสิหวานนะ กรอบแฮงเนาะ <laughs> บวงหยังคือปลาเนี่ย <laughs> ไม้พายเรือ
เบิดแล้วพ่อดำพายไป
ครับ ต่อมาเฮา <laughs> สดคำใหญ่ๆเบิ่ง ไป มื้อนี้เสียใจครับ ลืมเอาน้ำมา
แค่น้องวายก็หาอยู่มันไปไส
วันเดียวเองไม่ได้กินน้ำน้องวุ้นฮู้ว่าบ่ได้เอาน้ำมาน้องก็บ่กินเผ็ดได้แหละ ก็ราดแต่หมูกรอบแหละน้องก็ได้ ถ้ากินก็กิน นิดนึง
เสียใจด้วยครับของแซ่บ ของตำบักแตงแนวแซ่บเนาะ
เนื้อยังกรอบเลยค่ะแล้วกระเซ็นชื่อเอ็น หนังกรอบนะ
พ่อดำทอดเครื่องมือครับ แม่น เพื่อสิกรอบปาน เจอเนื้อมันเข้าไป แซ่บ
พ่อดำกินบักพริกให้เบิ่งแหน่
ครับ พริกเพียงอีก
บักพริกนี่น่ะ พ่อดำกินได้บ่
ของแม่นเล็กน้อยเนาะ ผู้ใหญ่ก็กินได้อะ
พ่อดำจัดให้เบิ่งแหน่ค่ะ หมดกัด
นั่น หมดกัดเพิ่นนะครับ คักๆ
เปลี่ยนท่านั่งก่อนฉันมาหมดกัด
เบื้องต้นคือสิพากันอิ่มนะครับ <laughs>
ใจง่ายเขากะเหลือ
เพิ่นก็ว่าหมดกัดหมดเกิดไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย แนวเพิ่นอิ่มเบิ่ง
บักพริกบักพริก น้องวุ้นขอได้น้องวุ้น FC พ่อดำ
แม่นแล้วมือบ่ถือนำมาเพราะว่าบักพริกบักพริกเนาะพี่น้อง เอาหน่อยนึงเนาะหน่อยนึง <laughs> หน่อยนึง
อย่าคายเด้อ หนูสิท่าเบิ่งเด้อ
โอ้
พี่น้องเบิ่งนำเด้อ
จวดครับจวด แซ่บนัวแล้วบ่เฮา อิ่มแล้วบ่ บ่ทันอิ่มจัดอีก <laughs> เหลือตอนบักพริกกับบักเขือเครือ เหลือบ่หลายแซ่บแฮงครับเพิ่นว่า ลองจักบาทก่อนบ่มีน้ำกินก็ได้
อื้อหือ
โอ้เข้าใจเลยความรู้สึกว่านัวครับ
นัว
<laughs>
พอดำมื้ออื่นก็บ่ได้หยุดอะ
เอ้าบ่หยุดก็หยุดเอา โรงเรียนซื่อๆเนาะ
โรงเรียนบ่ได้หยุด
<laughs> ทางบ้านน้องวุ้นน้องวายนี่เปิดแล้วครับโรงเรียนเนาะ
จ้ะ
ครูเปิดโรงเรียนแล้วเด้อบ่ได้เรียนออนไลน์นะครับไปโรงเรียนเพราะว่านักเรียนบ่หลายเนาะ
จ้ะ
เอาฝากพี่ฝากน้องเฮาบ่ได้ฝากลายมือแหละ น้องวุ้นก็ได้น้องวายก็ดีครับ ฝาก
น้องวายก็ดีแหมต้องเอื้อยไหว้ล่ะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล นำเด้อจ้ะ ก็อย่าลืมไปติดตามเพจเด้อจ้ะเพจก็ชื่อว่าเพจฮักนก ชาแนล เด้อจ้ะ
ครับฮักนก ชาแนล เพจจริงนะครับเด้อทางเพจบุ๊ก <laughs> ทาง Facebook นะครับ เอา กดพิมพ์เข้าไปค้นหากันเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันครับ เนาะ พอได้มีแรงใจได้มายิ้มมาหัวให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคู่มือคู่มือครับทุก5 โมงลางมื้อฝนตกห้ำกะ จักมาอยู่ทุ่งนาก็ได้ แต่มันฝนตกเนาะ
จ้ะ
อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ